สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองทบทวนเรื่องของกรดเบสดูเนาะว่าการคำนวณของเคมีญี่ปุ่นกับไทยนะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ในหนังสือเคมีญี่ปุ่นนะเขาสอนนะคะ ปริมาณการแตกตัวของกรดหรือเบสนั่นเองนะ จะมีค่าเป็นค่าอัลฟา คือถ้าใครเคยเรียนนะเขาจะบอกว่ากรดอ่อนแตกตัวน้อยมากๆไอ้คำว่ากรดอ่อนแตกตัวน้อยมากๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วมันก็ดูจากปริมาณของการแตกตัวของกรดนั่นเองนะ อันนี้ในกรณีที่เรามีสารละลายอยู่ใช่ปะ สารที่เรามีเนี่ยนะคะ มันจะมีการแตกตัวยังไง ยกตัวอย่างเช่นในรูปนี้ ก็จะเห็นว่าสองตัวนี้นะ มันแตกตัวออกมาได้เป็น H บวก ก็คือตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ ซี เอช สาม ซี โอ ลบ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวนี้แตกตัวออกมาแล้ว หนึ่ง ถ้าเทียบกับในปริมาณตรงนี้ก็จะเทียบมาเป็นอัตราส่วนระหว่างปริมาณสารที่แตกตัวเป็นไอออนก็คือตรงนี้ กับอีกอันนึงคือปริมาณสารความเข้มข้นทั้งหมดก็คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าสมมติว่ามีค่าน้อยมากๆนะคะ ก็คือน้อยกว่าหนึ่งมากๆ เราจะถือว่าอันนั้นเป็นกรดกรดอ่อนนั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเคยพูดว่ากรดอ่อนแตกตัวน้อยมากๆนะคะ ค่าของตัวนี้ก็จะเรียกว่าปริมาณการแตกตัวของกรดหรือเบสนั่นเอง ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไร เดนริโด เดนริโดตัวนี้นะคะ เดนริโด ก็คือจำนวนนะ จำนวนของการแตกตัวนี่นะ เดนริก็แปลว่าการแตกตัว สารที่แตกตัวได้แบบนี้เราจะเรียกว่า เดนริชิสึนะ เดนริชิสึ เผื่อใครไปอ่านหนังสือเจอก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเค คราวนี้เราลองมาดูในหนังสือของญี่ปุ่นเนี่ยนะ เขาก็จะสอนว่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะ หรือสัญลักษณ์แบบนี้นะ ที่เราเคยดูในหนังสือเนี่ยนะคะ หายังไง จะเห็นว่ามันจะมีค่าปริมาณการแตกตัวมาด้วย อันนี้ยังไม่ต้องใช้ค่า พี เอช อะไรเลยนะ ยังไม่ต้องใช้ อันนี้จะใช้ในลักษณะที่เราศึกษามาเรียบร้อยแล้วว่าตัวนี้แตกตัวให้เป็น H บวกกับ ซี เอช สาม ซี โอ ลบแบบนี้ โอเค ความเข้มข้นของกรดอะซิติกก็คือตัวนี้นั่นเองนะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร โอเคไหม อ่า ความสามารถในการแตกตัวก็คือปริมาณการแตกตัวออกมาเนี่ย อืม มันมีค่าเท่ากับเท่านี้ แต่เขาอยากรู้ว่าตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ ไม่ต้องคิดเยอะเลย ก็คือเวลาดูของญี่ปุ่นใช่ไหม เขาให้เราดูที่ตรงนี้เลย คือดูว่าในสมการนี้แตกตัวมาเป็นกี่ตัว จะเห็นว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งตัว อืม แล้วก็คูณด้วยความเข้มข้นของสารละลายนะ ก็คือความเข้มข้นของสารละลายตัวนี้แหละ โมลต่อลิตร แล้วก็คูณด้วยปริมาณของการแตกตัวก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็จะเห็นว่าหน่วยมันยังเป็นความข้นอยู่ถูกไหมนะ อันนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด โมลต่อลิตรนะคะ หรือจะเขียนในรูปของเลขยกกำลังใช่ไหม ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสาม โมลต่อลิตรนั่นเอง อันนี้ก็คือคำตอบละเรียบร้อย อันนี้โจทย์ญี่ปุ่นสอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเขียนก็คือเขียนสมการให้เป็น แล้วไฮโดรเจนไอออนกับ pH เกี่ยวกันยังไงเนาะ เราจะเคยเรียนในหนังสือภาษาไทยใช่ไหมว่า pH มีค่าเท่ากับลบล็อกตัวนี้ แต่คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรายังไม่ต้องใช้ล็อกก็ได้นะ ในกรณีที่มันเป็นเลขง่ายๆ อ่ะ มาดูโจทย์อันนี้ก่อน บอกว่ากรดอะซิติกเข้มข้นเท่านี้แตกตัวมีปริมาณการแตกตัวอีกแล้วค่า pH เท่าไหร่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมก็คือสมการเดิมเลยกรดอะซิติก แตกตัวให้ H บวกบวก ซี เอช สาม ซี โอ ลบ ได้แล้ว ความเข้มข้นตรงนี้ก็คือของสารละลาย เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วจะเห็นว่าเราได้ความเข้มข้นแล้วเรียบร้อยถูกไหม ตัวนี้แตกตัวหนึ่งตัว แล้วก็ความเข้มข้นของสารคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตร แล้วก็คูณด้วยปริมาณของการแตกตัวก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมลต่อลิตร หรือจะเท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสาม โมลต่อลิตรนั่นเอง คราวนี้เราจะได้ว่าค่า pH นะ มีค่าเท่ากับ N นะ ซึ่ง N ตัวนี้มาจากความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนว่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ ยกกำลังลบ N เนี่ย N ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกัน อันนี้คือข้อสังเกตอีกแบบหนึ่งนะ ที่ยังไม่ใช้ลบล็อกนะ ประมาณนี้ อันนี้ญี่ปุ่นสอนแบบนี้ แล้วเสร็จปุ๊บ จากตรงนี้ใช่ไหม เราได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นค่า pH ของเราก็เลยเท่ากับ สาม ทันที จบแล้ว อันนี้คือในกรณีแบบนี้ อืม แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ล็อกล่ะ เมื่อกี้เราได้ความข้นของไฮโดรเจนไอออนคำนวณออกมาแล้วคือ หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสาม โมลต่อลิตร ถ้าเราใช้สูตรที่เราเคยเรียนก็คือลบล็อก เอ่อ ความเข้มข้นใช่ไหมนะ ก็จะได้เป็นลบล็อก หนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสาม จำได้ใช่ปะ แล้วก็เทคล็อกเข้าไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลบล็อก หนึ่ง บวกกับ ลบ สาม ล็อกสิบ ซึ่งล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ปะ เราก็เลยได้ว่า pH เท่ากับค่า n ซึ่ง n มาจากไหน n มาจากเลขยกกำลังนั่นเอง ต่อไปอันนี้มาดูอีกอันนึงก็คือในกรณีที่เราคิดกลับก็คือคิดหาจำนวนของการแตกตัวเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะ อืม อันนี้ก็จะได้ว่ากรดอะซิติกตัวเดิมก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช แตกตัวเหมือนเดิมให้ H บวกบวก ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบเช่นกัน อันนี้คือความเข้มข้น โมลต่อลิตร ปริมาณ อ่า ห้าร้อย มิลลิลิตร โอเค แล้วก็อันนี้เป็น สองจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสี่ คราวนี้เนี่ย เอ่อ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะฉะนั้น อืม จะได้ว่าปริมาณการแตกตัวตรงนี้นะ จะหาได้จากปริมาณที่เป็นไอออนถูกไหม ก็คือปริมาณตัวนี้นั่นเองนะ เป็นโมล สองจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสี่ โมล ส่วนด้วย ปริมาณของสาร ซึ่งก็คืออันนี้ จะเห็นว่ามันยังไม่เป็นโมลใช่ไหม เราก็จะเป็น ซี วี ส่วนพัน จะเป็น หนึ่ง คูณ สิบ ลบสอง คูณ ห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน ก็จะเป็น ห้า คูณ สิบ กำลัง ลบสาม แล้วก็จะได้เลยเป็น สิบ ลบหนึ่ง คูณกับ สองจุดหนึ่ง หารห้า ศูนย์จุดสี่สอง หรือประมาณ สี่จุดสอง คูณ สิบ กำลังลบสอง นั่นเอง ได้ไหม ซึ่งก็จะเห็นว่าค่ามันน้อยมาก อันนี้คือค่าอัลฟานี่ ตอบละเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการแตกตัวของกรดเบสเนาะว่าหาอะไรได้บ้างนะ อันนี้ก็สำคัญในเรื่องประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไว้มาพบกันในคลิปถัดไปละกันเนาะ เราจะมาดูว่าแล้วจากเรื่องนี้เนาะ เอ่อ ญี่ปุ่นสอนอะไรอีกนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีหลายเรื่อง อืม ก็ไว้มาติดตามในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ